สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจิตแพทย์ห่วงเบิร์ดแฟนแตงโมหลังพูดประโยคสั้นๆกลางงานไว้อาลัยจากกรณีเอ ศุภชัยและอั้มพัชราภาได้เป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีอาลัยแตงโมนิดาที่ถูกจัดขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 13 มีนาคม 65 จะเริ่มตั้งแต่เวลา 18:30 น.ถึง 20:30 น.ณ ห้องประชุมชั้น 3 คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพถนนกาญจนาภิเษกซอย 25 แยก 1 แขวงสะพานสูงเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครโดยผู้เข้าร่วมงานต้องแต่งกายด้วยชุดโทนสีขาวชมพูและโอโรสต่อมาเอ ศุภชัยเล่าถึงเบิร์ดแฟนแตงโมหลังจากนักข่าวถามเรื่องการงานให้ระบุว่าก่อนหน้านี้แตงโมก็เคยพูดเปรยๆกับพี่เอแล้วว่าจะพาเบิร์ดมารู้จักบอกว่าถ้ามีโอกาสดีๆจะจูงเบิร์ดมารู้จักกับพี่เอบอกด้วยว่าให้เบิร์ดมาช่วยงานไหมให้ทำอะไรเขาทำหมดให้500เขาก็ทำแล้วพี่เอบอกว่ายินดีมากๆพามาให้เจอกันเลยแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยเจอเบิร์ดแฟนแตงโมยังไม่เคยได้คุยเลยเพียงแต่เคยคุยกับแตงโมว่าอยากฝากเบิร์ดด้วยแต่ตอนนั้นแตงโมไม่ได้บอกไว้ว่าที่ฝากคืองานเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังแต่พี่เอคิดในใจว่าถ้ามีอะไรที่เบิร์ดทำได้เพราะว่าตอนนี้เป็นผู้จัดแล้วเราก็มีทั้งงานเบื้องหน้าและงานเบื้องหลังแต่พี่เอได้โทรหาพี่ซูซี่ที่สนิทกับน้องเบิร์ดพี่ซูซี่ก็บอกว่าเบิร์ดเขาไม่เอาอะไรเลยพี่เขาบอกว่าเสร็จงานเดี่ยวเขาก็ไปแล้วเราก็ยิ่งร้องไห้เราก็ยิ่งสงสารเรายิ่งเอ็นดูอย่าใช้คำว่าสงสารเลยเอาเป็นว่าเราก็ยิ่งเอ็นดูทางด้านโมอามีนาเปิดเผยว่าสภาพจิตใจเบิร์ดยังไม่โอเคและยังร้องไห้ทุกวันคงคิดถึงพี่แตงโมมากพี่เบิร์ดยังพูดเสมอว่ารู้อย่างนี้เราถ่ายวิดีโอร่วมกับแตงโมและแสดงออกความรู้สึกต่อกันมากกว่านี้ก็ดีเป็นสิ่งที่พี่เบิร์ดพูดเราก็พยายามปลอบใจและช่วยดูแลพี่เบิร์ดกันไปล่าสุดเพจคลินิกสุขภาพจิตนายแพทย์เจษฎาได้โพสต์ระบุข้อความว่าเสร็จงานก็จะไปแล้วอย่าประมาทกับประโยคสั้นๆประโยคนี้ขอวิงวอนญาติสนิทคนใกล้ชิดช่วยดูแลเฝ้าระวังให้ดีด้วยครับทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นห่วงกันอย่างมากมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ